อร่อยกับซอยจุ๊ ก็คนอ้วนตะโป๊ะอย่างเรานี่แหละ โยโยโย ว่าเรากันไป
มื้อนี้เสนอเมนูซอยจุ๊ซอยใจ
ถึงตลาดแล้วก็ซี้เอาโลด มื้อนี้เอาชุดจุ 1 โลจ้ะป้าจ๋า ขอสดๆ เหมือนลูกสาวป้านะจ๊ะ
ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ย จะมันสดคัก
ข่อยสิเอาไปล้างเด้อ สูตรไผสูตรมัน กินดิบก็พอแฮงแล้ว ขอสะอาดสะอาดแน่ ล้างเกลือยั่วยั่วยั่วเข้าไป ผ้าขี้ริ้วก็ซักคือผ้าขี้ริ้วอีหลีเฮานี่แหละ บ่ต้องย้าน
ล้างออกสองสามน้ำ อื้อ น้ำดำปี๋พี่น้อง บ่ได้อัดให้เบิ่งดอก
จากนั้นล้างเสร็จแล้วเป็นได เป็นได เป็นได เทิงสดเทิงสะอาด บ่ต้องย้านเสียอรรถรส บาดนี้ก็เอามาซอย มีดต้องคมๆ เด้อพี่น้องเด้อ มีดข่อยคมอยู่แล้ว เพราะว่าไปลับกับน้าอีกองมา ซอยตับแล้วก็ซอยผ้าขี้ริ้วต่อบัดนี้ โอ้ย ว่าแล้วมันลืมอีหยัง กูลืมแนววาบ ซ่างมันเถาะพี่น้อง แซ่บคือเก่า
เพราะว่าคนบ่เฒ่าเฮ็ด
<laughs> กูสิพากแล้วบ่สู จัดใส่จานงามๆ บาดนี้ จัดผักสดขึ้นมาทำแม่ ต่อไปไปเฮ็ดน้ำจิ้มบาดนี้
สูตรนี้สูตรภัตตาคาร
ตั้งหวังเจ๊ง ตั้งแล้วบ่เจ๊งดอก แต่ว่าบ่มีคนไปกิน ซ้ำว่าเจ๊งนั่นล่ะ ต่อ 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 จักเว้าแม่งหยัง
ชูรส รสดี และใบผัก จากนั้นชงโคเลโคเลให้เข้ากัน
เฮาไปดูสีสันและหน้าตาและลองล้างสะอาดปานนี้ไม่เป็นมิตรกับขี้กระตือกแน่นอน มาบัดนี้พี่น้อง ข่อยสิซิมให้เจ้าเบิ่ง ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อจ้ะ คำแรกมับเข้าไป อื้อ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ตับแม่ตับ ตับ ตับ หวานจุ้ยจุ้ย จุ้ยจุ้ย
หวานกว่านี้ก็ต้องนาพี่แล้วล่ะจ้ะสาว
อาขัวเอ้ย ลืมแนววาบ กินตำบักหุ่งดับคาวไปก่อนพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ